สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นจะพาพี่น้องมาชม ใบกล้วย ที่ภายหลังจากที่ได้ทำการ ฉีดพ่นด้วยเชื้อ BS หรือว่าบาซิลลัส ซับทิลีส อันเนื่องจากว่า กล้วยได้ติดโรคเชื้อรา เป็นใบไหม้ใบจุด แล้วก็ ผมได้นำเสนอเป็นคลิปไปเมื่อสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นว่าวิธีในการ กำจัด การแก้ไขหรือว่ารวมไปถึงการป้องกันนั้น ทำได้ไม่ยากง่ายๆแล้วก็วันนี้ก็จะพามาติดตามผลเนาะถือว่าเป็นการอัปเดต อันนี้ถือว่าเป็นร่องรอยหรือว่าผลพวงจากการเข้าทำลายของเชื้อรา หากเราปล่อย ไม่ทำการแก้ไขไม่ทำการกำจัด มันก็จะลุกลาม เรียกว่าลามกันไปทั่วทั้งต้นเลยทีเดียวจากใบล่างสู่ใบบน อันนี้ภายหลังจากที่ฉีดพ่นด้วยเชื้อบาซิลลัส ซับทิลีส ผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ อาการของโรคหรือว่าเชื้อราที่ โจมตีใบกล้วยกินใบกล้วยนั้นก็ หยุดชะงักลง แต่ว่าเท่าที่ดู ก็คงจะอาจจะมีการหลงเหลือเศษซากอยู่บ้าง เนื่องจากว่ายังมีร่องรอยของเชื้อราที่ ขยายวงเพิ่มขึ้นอยู่ แต่ว่า เท่าเท่าที่ดูสำรวจความเสียหายเปรียบเทียบกับ เมื่อ ช่วงที่ผมได้ทำการฉีดพ่นด้วยเชื้อบาซิลลัส ซับทิลีสหรือว่าเชื้อ BS อาการ ลุกลามแทบจะหยุดนิ่งแล้วนะครับคือใบบนๆจะไม่มี ส่วนที่เหลืออยู่ก็คือ ออยู่ในใบที่ได้ลุกลามตั้งแต่ แรกเริ่ม ก็เหลือเป็นส่วนน้อยมากนะครับ คาดว่า หากเอามาฉีดพ่นซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คงจะกำจัดได้หมดจดเดี๋ยวจะให้ดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้เป็นใบที่อยู่ด้านล่าง ที่โดนเชื้อราเข้าโจมตี ซึ่งเชื้อราอันเป็นสาเหตุของโรคใบไหม้ใบจุดนี้มันมีชื่อเรียกยากๆ <laughs> มีอยู่ประมาณ สองสาม ตัว ก็ ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้วล่ะ จากใบล่างๆมันก็ลุกลามขึ้นสู่ด้านบน แต่พอได้ทำการฉีดพ่นด้วยบาซิลลัส ซับทิลีสหรือว่า BS มันก็สามารถที่จะควบคุมแล้วก็จำกัดวงเอาไว้ ส่วนที่ถูกเชื้อราเข้าทำลายมันก็จะแห้งหรือว่ามันไหม้ไปหมดแล้ว ส่วนที่ มันทำลายใหม่ๆมันก็ไม่สามารถที่จะลุกลามต่อไปได้ แต่อันนี้น่าจะ ยังคงเหลือร่องรอยอยู่บ้าง เดี๋ยว ก็ทำการฉีดพ่นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็คงจะอยู่หมัดแล้วทีนี้ เพราะว่า ใบบนๆขึ้นมาอีก ไม่มีแล้วนะครับ ก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะว่าการเข้าทำลายของเชื้อรา ซึ่ง มันสร้างความเสียหายให้แก่กล้วย โดยเฉพาะ สายสกุลกล้วยหอม แล้วก็ในการ ระบาดหรือว่าการลุกลามนี้มันส่วนใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่อากาศมีความชื้น ไม่ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝน หรือว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวที่หมอกมันลงจัดๆ เจ้าเชื้อรานี้มันก็จะ ระบาดแล้วก็ลุกลามได้ดี แต่ว่าในการกำจัดการแก้ไข ตลอดจนถึงการป้องกันนั้นมันไม่ยุ่งยาก ดังที่ผมได้เอามาทำให้ดู ก็หวังว่า จะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ ฝากกดแชร์ ที่สำคัญผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้านก็ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะได้เอามานำเสนอในคราวต่อไป คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ